ตามที่ข้าต้องการ ตลอดมาข้าคิดเสมอว่าข้าจะกลายเป็นราชินีผู้สมบูรณ์แบบ ข้าพยายามฝึกเวทมนต์เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ข้าเป็นผู้ปกครองที่ดี แต่ทุกอย่างนั้นพังทลายลง พวกสัตว์ร้ายนั่นทำลายล้างอาณาจักรของข้าในวันแห่งโชคชะตานั้น ด้วยฐานะราชินีแห่งเกรเซลเป็นเดิมพัน ข้าสาบานว่าข้าจะกำจัดพวกมันให้หมด พลังของข้านั้นเอ่อล้น ได้เวลาใช้
Mission start.
Mission complete.
ข้าจะไม่มาเสียเวลาให้กับพวกเจ้าหรอกนะ